ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เป็นปีที่ให้กำเนิด สอง หลักการสำคัญทางกลศาสตร์ควอนตัม โดยหลักการที่หนึ่งนั้นจะอธิบายผ่านฟังก์ชันคลื่นผ่านสมการชโรดิงเจอร์ ส่วนหลักการที่สองคือหลักการหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก ซึ่งอธิบายในรูปแบบอสมการ โดยสองหลักการนี้ถือว่าเป็นเสาหลักสำคัญในกลศาสตร์ควอนตัม โดยเราจะมาทำความเข้าใจทีละหลักการกันก่อน สมการชโรดิงเจอร์ ซึ่งเป็นสมการในกรอบสีแดง คิดค้นโดยเออร์วิน ชโรดิงเจอร์ โดยเริ่มต้นจากแนวคิดที่ว่าอนุภาคควอนตัมนั้นสามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้ จึงได้ประยุกต์สมการจากกลศาสตร์คลื่นที่มีมาก่อนหน้านี้ กลายมาเป็นสมการชโรดิงเจอร์ เพื่อหาค่าของฟังก์ชันคลื่น โดยความหมายของฟังก์ชันคลื่นนั้น อธิบายโดยนักฟิสิกส์แม็กบอร์น โดยเราจะอธิบายด้วยอนุภาคควอนตัมที่อยู่ในกล่อง โดยในการคำนวณนั้น ฟังก์ชันคลื่นจะสามารถคาดการณ์ทุกความเป็นไปได้ของตำแหน่งอนุภาคที่อยู่ในกล่อง โดยเรียกว่าการซ้อนทับทางควอนตัมหรือ quantum superposition คราวนี้ถ้าเรามองลงไปในกล่อง เราจะเห็นอนุภาคควอนตัมเปลี่ยนตำแหน่งทุกๆครั้งที่เรากระพริบตา นั่นหมายความว่าการมองเปรียบเสมือนการวัดในแต่ละครั้ง ซึ่งฟังก์ชันคลื่นจะเป็นค่าที่บ่งบอกว่าคุณจะมีโอกาสพบอนุภาคมากที่สุดบริเวณไหน แต่ไม่ได้เป็นการคำนวณว่าในครั้งหน้าที่คุณกระพริบตานั้นอนุภาคจะไปอยู่ตรงไหน โดยในแผนภาพนั้น วงกลมสีแดงที่เข้มที่สุดก็จะเป็นตำแหน่งที่พบอนุภาคได้มากที่สุด ส่วนสีที่อ่อนลงมานั้นก็จะเป็นตำแหน่งที่พบได้น้อยที่สุด ซึ่งเป็นความน่าจะเป็นที่อนุภาคนั้นจะไปอยู่ตำแหน่งไหนมากที่สุด ไม่ได้คำนวณว่าในครั้งที่เราจะวัดถัดไปอนุภาคจะอยู่ตำแหน่งไหน เหมือนกับกลศาสตร์คลาสสิกแบบนิวตัน หลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก ซึ่งอธิบายด้วยอสมการ โดยตัว x นั้นหมายถึงตำแหน่ง โดยตัว p นั้นหมายถึงโมเมนตัม โดยโมเมนตัมนั้นมีค่าเท่ากับมวลคูณความเร็ว ดังนั้นการพูดถึงโมเมนตัมก็หมายถึงการวัดความเร็ว โดยเดลต้าหรือสามเหลี่ยมที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรนั้นก็คือความคลาดเคลื่อน ถ้าเราต้องการวัดวัตถุหนึ่งที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ ถ้าเราวัดตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ นั่นหมายความว่าความคลาดเคลื่อนของเดลต้า x จะมีค่าน้อย จะทำให้การวัดความเร็วนั้นมีความคลาดเคลื่อนมาก ส่วนถ้าเราวัดความเร็วได้อย่างแม่นยำ ความคลาดเคลื่อนในตำแหน่งก็จะมีค่ามากขึ้น จึงสามารถสรุปหลักการความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กได้ว่า เราไม่สามารถวัดค่าทั้งสองค่าได้อย่างแม่นยำในเวลาเดียวกัน ซึ่งในชีวิตประจำวันของเรานั้นสิ่งนี้จะไม่ปรากฏขึ้น แต่ถ้าเป็นอนุภาคระดับใกล้เคียงกับอะตอมแล้ว จะมีผลเป็นอย่างมาก ที่จะไม่สามารถวัดค่าตำแหน่งและความเร็วได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันได้ ซึ่งหลักการความไม่แน่นอนนี้จะเป็นการส่งเสริมหลักการของการคำนวณฟังก์ชันคลื่นที่คำนวณได้เฉพาะความน่าจะเป็นที่จะพบอนุภาคเท่านั้น โดยบุคคลที่รวบรวมหลักการแนวคิดกลศาสตร์ควอนตัมเหล่านี้ นั่นก็คือนิวโบที่สถาบันนิวโบโดยมีไฮเซนเบิร์กมาเป็นผู้ช่วยในสถาบัน และมีแนวร่วมแม็กบอร์น โชริงเจอร์ และพอลดีแลก โดยสถาบันนิวโบนั้นตั้งอยู่ที่เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก ดังนั้นจึงเรียกการตีความกลศาสตร์ควอนตัมแบบนี้ว่า การตีความแบบโคเปนเฮเกน ในปีถัดมา ไอน์สไตน์ไม่พอใจเกี่ยวกับการตีความกลศาสตร์ควอนตัมของกลุ่มนิวโบที่ใช้คณิตศาสตร์ความน่าจะเป็นในการค้นหาโอกาสที่จะพบอนุภาค ซึ่งไอน์สไตน์นั้นไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ จึงส่งจดหมายไปหานิวโบเพื่อคัดค้านแนวคิดนี้ พร้อมกับมีคำพูดที่เป็นตำนานว่าพระเจ้าไม่ได้เล่นลูกเต๋า นิวโบก็ส่งจดหมายกลับและพร้อมกับคำพูดที่เป็นตำนานว่า มันไม่ใช่ธุระของนักฟิสิกส์ที่จะไปแนะนำพระเจ้าว่าท่านควรดำเนินงานต่อโลกอย่างไร การประชุม Solvay ครั้งที่ ห้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด การประชุม Solvay เป็นการประชุมที่นำนักวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังที่สุดในช่วงเวลานั้นๆมาประชุมเพื่อกำหนดทิศทางและทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ เนื้อหาเกี่ยวกับกลศาสตร์ควอนตัมในการประชุมครั้งนั้น หลุยส์เดอบรอยได้นำเสนอสมการคลื่นอีกหนึ่งรูปแบบที่ต่างจากสมการชโรดิงเจอร์ แต่ก็ไม่มีใครสนใจแนวคิดของเดอบรอยเลย และอีกหนึ่งหัวข้อของแม็กบอร์นกับไฮเซนเบิร์กได้นำเสนอกลศาสตร์ควอนตัมของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งต่อยอดมาจากการตีความแบบโคเปนเฮเกนที่ใช้คณิตศาสตร์ความน่าจะเป็นในการคำนวณ ซึ่งไอน์สไตน์ไม่ถูกใจสิ่งนี้และเดินออกจากการนำเสนอของกลุ่มนั้น ซึ่งไอน์สไตน์ตระหนักได้ว่าถ้ากลศาสตร์ควอนตัมคำนวณตามหลักความน่าจะเป็นอยู่แล้วก็คงเป็นเรื่องใหญ่ทางวงการฟิสิกส์แน่นอน ไอน์สไตน์จึงได้เตรียมวิธีการในการโต้แย้งเป็นเวลา สาม ปีในการประชุมครั้งหน้า การประชุม Solvay ครั้งที่ หก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ไอน์สไตน์ได้เตรียมอุปกรณ์ประกอบฉากพร้อมกับคำอธิบายที่ในปัจจุบันเรียกกันว่าปัญหากล่องแสงของไอน์สไตน์มาตั้งคำถามแก่นิวโบโดยตรงเพื่อโต้แย้งกลศาสตร์ควอนตัมตามการตีความของกลุ่มนิวโบโดยไอน์สไตน์ได้อธิบายว่าในกล่องแสงนี้นั้นจะมีการปลดปล่อยเป็นอนุภาคแสงหรือโฟตอน โดยมีชัตเตอร์เปิดปิดกำหนดช่วงเวลาไว้ ถ้ากล่องนี้มีการสูญเสียมวลเนื่องจากอนุภาคแสงได้ออกไปจากกล่อง กล่องนั้นจะเบาลงและสปริงก็จะเคลื่อนที่ขึ้น และนาฬิกาก็จะเป็นการจับช่วงเวลาที่มวลนั้นสูญเสียไป ซึ่งจากกล่องแสงของไอน์สไตน์นี้เป็นการแสดงเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องไปวัดตำแหน่งหรือความเร็วให้ไปยุ่งกับหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กแต่ไปวัดที่ค่าพลังงานกับเวลาแทน ซึ่งไม่ใช่ขอบเขตของหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กจะมารบกวนได้ จึงสามารถวัดค่าได้อย่างแม่นยำ กลศาสตร์ควอนตัมที่เป็นการตีความแบบโคเปนเฮเกนที่ใช้ความน่าจะเป็นในการคำนวณก็จะจบสิ้นไป หลังจากที่นิวโบฟังคำอธิบายของไอน์สไตน์ก็ไม่สามารถโต้กลับไอน์สไตน์ได้ทันที ถ้าไม่สามารถโต้แย้งกล่องแสงของไอน์สไตน์นี้ได้ กลศาสตร์ควอนตัมแบบโคเปนเฮเกนก็จะจบสิ้นลงทันที นิวโบจึงขอเวลาคิดหนึ่งคืน แต่ด้วยคำถามนี้เป็นคำถามที่ถามโดยไอน์สไตน์ นิวโบจึงได้ไอเดียในการแก้ไขปัญหานี้ เวลาหนึ่งคืนก็ผ่านไป นิวโบได้มาให้คำตอบกับไอน์สไตน์ว่า เมื่อกล่องแสงเคลื่อนที่ขึ้น ความโน้มถ่วงก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป ก็จะเกิดปรากฏการณ์การยืดเวลาจากความโน้มถ่วงในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ซึ่งหมายความว่ากล่องแสงนี้จะไม่สามารถวัดเวลาได้อย่างแม่นยำแน่นอน และนิวโบก็กล่าวปิดท้ายว่า ไอน์สไตน์คุณลืมทฤษฎีสัมพัทธภาพของตัวเองไปแล้วหรอ หลังจากที่ไอน์สไตน์ได้ฟังคำตอบของนิวโบก็ยิ้มแบบฝืนๆให้นิวโบแต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร แต่คำตอบของนิวโบนั้นก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ นิวโบได้นำหลักการความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กไปแทนค่าในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป จนสามารถจัดฟอร์มอสมการ หลักความไม่แน่นอนพลังงานกับเวลา ซึ่งหมายความว่าไม่สามารถวัดค่าพลังงานกับเวลาได้อย่างแม่นยำเมื่อวัดพร้อมๆกัน ซึ่งในประวัติศาสตร์ไม่ได้มีการบันทึกไว้ว่าไอน์สไตน์ได้แสดงอาการอย่างไร หลังจากที่ฟังคำตอบนี้เสร็จ แต่ผมว่าไอน์สไตน์คงช็อกตาตั้งกับคำตอบนี้ของนิวโบ เพราะตอนนี้กลับกลายเป็นว่าทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขานั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการตีความกลศาสตร์ควอนตัมของนิวโบที่เขาไม่ชอบไปเสียแล้ว โดยที่ไอน์สไตน์นั้นไม่สามารถโต้เถียงใดๆได้เลย คราวนี้เรามาดูการแทนค่าของนิวโบกัน โดยให้ค่าเดลต้า P นั้นมีค่าเท่ากับความเร่งโน้มถ่วงคูณกับเวลาคูณด้วยเดลต้า M ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงของมวลในกล่องแสง จากนั้นจึงนำไปแทนค่าในหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กและจัดรูปให้อยู่ในฟอร์มของเดลต้า x เมื่อตำแหน่งของกล่องนั้นมีการเคลื่อนที่ขึ้นภายใต้ความเร่งโน้มถ่วง จึงนำเดลต้า x ไปแทนในสมการ การยืดของเวลาเนื่องจากความโน้มถ่วงจากทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป โดยฟอร์มอสมการนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงระดับความสูงที่ไม่ได้ต่างกันมากนัก หลังจากนั้นจึงจัดรูปอสมการ และใช้ความสัมพันธ์ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง ดังนั้นก็จะได้รูปฟอร์มของหลักความไม่แน่นอนของพลังงานกับเวลา ในปัจจุบันอุปกรณ์ประกอบฉากกล่องแสงของไอน์สไตน์ได้จัดแสดงอยู่ที่สถาบันของนิวโบที่เมืองโคเปนเฮเกน แต่การประชันความคิดในครั้งนี้ไอน์สไตน์เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไป และเขาจะกลับมาอีกครั้ง ด้วยข้อโต้แย้งใหม่ที่จะกินเวลาการต่อสู้ยาวนานตลอดศตวรรษที่ ยี่สิบ ในหัวข้อ อี พี อาร์ Paradox ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ